นิยายเสียงเรื่อง คู่ครองน้องพี่ ส้มผักเขียน ตอนที่สิบ สามเดือนต่อมา ในงานวันวิวาห์ระหว่างดาริกาและวีรภพ งานแต่งอย่างเรียบง่ายจัดขึ้นที่บ้านกิจเจริญกุล เหมือนคุณพระคุณเจ้าจะประทานพรให้อาลีได้อยู่ถึงวันที่ลูกสาวคนเดียวเข้าสู่ประตูวิวาห์ หลังผ่าตัด เธอได้กลับมาอยู่บ้าน แม้จะวนเวียนเข้าออกโรงพยาบาลตลอดสามเดือนที่ผ่านมา แม้รู้ว่าเวลาเหลือน้อย แต่ก็ดีใจที่มีชีวิตอยู่จนถึงวันสำคัญของลูก ได้เห็นลูกอยู่ในชุดแต่งงานที่แม่เคยใส่ ลูกน้อยที่วันนี้เติบใหญ่จนพร้อมจะมีครอบครัว หนูดา หนูสวยมากรู้ไหมลูก ผู้เป็นแม่ที่วันนี้ผอมลงมาก เอ่ยอย่างอ่อนโยน ชีวิตตลอดสามเดือนที่ผ่านมา อยู่บนรถเข็น มียืนได้บ้างแต่ก็น้อย ยิ่งระยะหลังแทบไม่มีแรงจะพยุงตัวเอง แต่วันนี้แม่พยายามยืนขึ้น เพื่อจะได้ชื่นชมความงามของลูกที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จ ลูกของแม่สวยมาก คุณพ่อบอกว่าหนูดาสวยเหมือนคุณแม่ ดาริกาในวันนี้ดูสดใสมาก เธอมีความสุข ไม่ใช่สุขที่จะได้แต่งงาน แต่สุขที่วันนี้แม่อยู่ด้วย ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา เธอมีแต่ความกลัว กลัวว่าแม่จะจากไป แม่จะไม่ได้เห็นเธออยู่ในชุดนี้ ยืนอยู่เพื่อรอเจ้าบ่าวแห่กระบวนขันหมากมาสู่ขอ หนูดาแต่งงานให้แม่แล้วนะ ที่เหลือก็คือแม่ต้องอยู่กับหนูดาไปนานๆ นานแล้วที่ลูกไม่พูดว่า แม่จะต้องหาย คงเพราะลูกเองก็เตรียมใจไว้แล้ว การเตรียมใจที่ไม่อยากยอมรับ แต่ก็รู้ว่าแม่อาการหนักแค่ไหน มะเร็งลุกลามจนรักษาใดๆไม่ได้ผล เธอได้ยินทุกคำพูดของหมอ คำพูดที่ทำให้ใจแทบสลาย คำพูดที่บอกว่าแม่เธอพร้อมจะจากไปได้ทุกวินาที แต่เธอก็แกล้งทำเป็นไม่รับรู้ ไม่ยอมรับรู้ว่าแม่กำลังจะจากไป ไม่เอาลูก ไม่ร้องไห้ เดี๋ยวไม่สวย แล้วพี่วีจะเอาหนูมาคืนแม่ แม่ไม่อยากรับคืนนะ แม่ ยิ่งแม่ห้ามน้ำตาก็ยิ่งไหล หญิงสาวคุกเข่าลงกอดเอวแม่ไว้ แม่ที่เวลานี้ผอมเหลือเกิน แม่ที่เคยงดงาม ตอนนี้ผอมจับตรงไหนก็เจอแต่กระดูก แม่ที่คงกำลังทนเจ็บปวดเพราะโรคร้าย แต่ก็ยังฝืนยิ้ม เพื่อไม่ให้เธอทุกข์ใจ หนูดารักแม่นะ หนูดาดีใจที่เกิดเป็นลูกแม่ แม่จำไว้นะคะ ว่าหนูดารักแม่ หนูดาภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ แม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อหนูดา อาลีสะอื้นแรงขึ้น สงสารลูกจับจิต อยากจะปล่อยโฮเสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ไม่อยากให้ลูกจดจำภาพแม่ที่น้ำตานองหน้าในวันที่เธอวิวาห์ จึงหักห้ามใจไว้ เช็ดน้ำตาก่อนจะเข้าไปโอ๋ลูกให้หยุดร้องไห้ ก่อนหน้าตาที่แต่งมาสวยจะเลอะไปมากกว่านี้ ซึ่งดูเหมือนเพื่อนเจ้าสาวอย่างกิ่งแก้วก็รีบหยิบกระดาษเช็ดหน้ามาส่งให้ ไม่เอาไม่ร้องไห้แล้วนะหนูดา บรรจงเช็ดหน้าให้ลูก ดูสิตาแดงก่ำเลย นิ่งซะ จะไปสูดน้ำมูกแบบนี้ในพิธีไม่ได้รู้ไหมคะลูก น่าเกลียดแย่ คำพูดนั้นสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนในห้อง แม้แต่คนที่กำลังร้องไห้บอกพลางเขินๆ แม่ไม่ล้อหนูดานะ สองแม่ลูกกอดกันอีกครั้ง คราวนี้คนลูกยอมยิ้มตามแล้ว เป็นรอยยิ้ม ที่ทำให้คนเป็นแม่ชื่นใจ จากนั้นก็ได้เรียกช่างแต่งหน้ามาเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง ขณะที่กิ่งแก้วชะโงกหน้าออกไปที่หน้าต่าง สีหน้าดีใจตื่นเต้น มาแล้วมาแล้ว ขบวนขันหมากมาแล้วค่ะ ตั้งอยู่ที่หน้าบ้าน ในขณะที่ทุกคนตื่นเต้นดีใจ ออกไปเกาะหน้าต่างดูกัน ก็มีเพียงเจ้าสาวที่ยิ่งตกประหม่า ความประหม่าที่จะเป็นเสมอถ้าได้เจอว่าที่เจ้าบ่าว ความรู้สึกนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ที่ถูกขโมยจูบ วันที่ทำให้เธอรู้สึกว่าวีรภพก้าวข้ามความเป็นพี่ชายของเธอ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เธอจะกังวลและระวังตัว ไม่ใช่เพราะรังเกียจที่ถูกจูบ แต่จะเพราะอะไรนั้นเธอเองก็บอกตัวเองไม่ได้ รู้แค่ว่าเวลาที่ถูกรวบตัวไปกอด หรือเวลาที่ถูกจูบ เธอรู้สึกใจไม่ดี หัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดหายไป จึงทำให้รู้สึกกลัว กลัวในความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นั่นคือเหตุผลที่ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา เธอจะพยายามไม่อยู่ลำพังกับพี่วี แต่ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย แล้วเหมือนพี่วีเองก็รู้ว่าเธอกลัวที่จะถูกจูบ จึงยิ่งแกล้ง และเหมือนจะทำอย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่า ก็แค่อยากจูบ ทำใจไว้ซะ ต่อไปนี้พี่อยากจูบตอนไหนพี่ก็จะจูบ เพราะหนูดาเป็นของพี่แล้ว มาแล้ว ดามาแล้ว นั่นเจ้าบ่าว กรี๊ด ฉันตื่นเต้น สิ้นคำกิ่งแก้ว เสียงกองยาวก็ดังขึ้น ทำเอาดาริกาสะดุ้ง หลุดออกมาจากภวังค์ความคิด หญิงสาวยกมือแตะหัวใจตัวเอง ราวกับจะกุมมันไว้ แล้วบอกมันว่าอย่าเต้นแรงได้ไหม อย่ากลัว ไม่มีอะไรต้องกลัว ผู้ชายที่กำลังจะมาสู่ขอเธอคือคนที่แม่ไว้ใจ คือคนที่ทุกคนเชื่อว่าเขาจะดูแลเธอได้ เขาไม่ใช่คนที่เธอควรจะกลัว ตื่นเต้นเหรอลูก ไม่ต้องกังวลไปหรอกจ้ะ ผู้หญิงทุกคนก็เป็น มันเรื่องปกติ จริงเหรอคะแม่ เมื่อมีแม่อยู่ด้วย หญิงสาวก็อุ่นใจขึ้น หัวใจเหมือนจะเต้นเบาลง ค่ะ หนูดาเชื่อแม่ พร้อมแล้วใช่ไหม แม้จะช้า แต่สุดท้ายเจ้าสาวแสนสวยก็พยักหน้าในที่สุด งั้นไปเถอะจ้ะ ไปรอพี่วีกัน เป็นอีกครั้งที่เมื่อได้ยินชื่อ หัวใจดวงน้อยก็เต้นแรง แต่คราวนี้ดาริกาไม่ได้รู้สึกกังวลมาก คงเพราะคำพูดของมารดาที่ปลอบก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าเจ้าสาวทุกคนย่อมจะรู้สึกอย่างที่เธอรู้สึกในตอนนี้ แล้วเธอเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง เพราะนับจากนี้ชีวิตเธอคงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ความไม่เหมือนเดิมนั้นไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะผู้ที่กำลังแห่ขันหมากมาสู่ขอคือพี่วี คือพี่ชายที่เธอตกหลุมรัก และยังเฝ้าภาวนาว่าสักวัน พี่จะรักเธอบ้าง วีรภพยื่นมือออกมารอรับน้อง เพื่อไปเข้าพิธีในห้องจัดงาน ซึ่งเวลานี้ ญาติฝ่ายหญิงกำลังนับสินสอดกันอยู่ สินสอดที่อาลีไม่เคยคิดจะเรียก แต่เขาและบิดาก็ทุ่มให้สุดกำลัง เพื่อให้สมหน้าตาฝ่ายหญิง ซึ่งดูเหมือนคนที่ตื่นตาตื่นใจกับกองสินสอด ดูจะไม่ใช่แม่ฝ่ายหญิง แต่เป็นคุณหญิงอัมพร ที่แทบจะถลาเข้ามาฮุบเอาสินสอดนั้นทำราวกับว่าตัวเองมีสิทธิ์ ถ้าไม่เห็นว่ามีการถ่ายวิดีโอไว้ ก็ไม่แน่ว่าสินสอดที่นับนับกันอยู่อาจอยู่ไม่ครบก็เป็นได้ หนูดา เรียกเมื่อเห็นอีกฝ่ายยังไม่มีทีท่าว่าจะส่งมือมาให้ เป็นอะไร ตะลึงกับความหล่อพี่เหรอ คราวนี้สีหน้าคนถูกถามเปลี่ยนไปทันที แต่ครั้นจะแย้ง ก็คงไม่ได้ เพราะจะว่าไปแล้ว เธอก็ไม่เคยเห็นพี่วี แต่งตัวด้วยชุดสูทไทยพระราชนิยมแขนยาวพอดีตัว ตัดจากผ้าไหมสีน้ำตาลทองเข้าชุดกับกางเกง ที่ต้องเป็นสีชุดนี้เพราะช่างตัดเย็บแนะนำ เพราะจะได้เข้ากับชุดไทยโทนสีทองที่เธอเลือกใช้ แม้จะไม่ชอบแต่งตัวด้วยโทนสีอ่อน แต่พี่วีก็ยอมลงให้ แล้วก็แต่งออกมาได้อย่างเท่และดูดีเกินกว่าที่เธอจะนึกภาพไว้ วันนี้หนูดาสวยมากเลยรู้ไหม คำพูดนั้นทำให้คนถูกชมเงยหน้าขึ้นมาสบตาพี่ ซึ่งก็ขยับเข้ามาใกล้เธอขึ้นอีก แต่ก่อนที่เธอจะทันได้ขยับออกห่าง เอวของเธอก็ถูกกอดไว้ นั่นส่งผลให้เวลานี้พี่อยู่ใกล้จนต้องรู้แน่ว่าหัวใจเธอเต้นแรงเหลือเกิน ราวกับว่าจะทะลุออกมานอกอก สวย มืออีกข้างที่ว่างจากการกอดเอวน้องไว้เอื้อมขึ้นมาเชยคาง เพื่อจะพิดใบหน้าที่เขาชมว่าสวยนั้นให้ชัดยิ่งขึ้น สวย ทั้งที่ร้องไห้จนตาบวม ร้องไห้ทำไมครับ หรือกลัวว่าพี่จะไม่มาขอหรอ หนูดาเปล่าซะหน่อยค่ะ หนูดาร้องไห้เพราะ ดูเหมือนคราวนี้สมองจะคิดได้เร็ว จึงรู้ว่าที่พี่พูดเมื่อครู่ก็แค่จะแกล้งอำเล่นให้เธอยอมคุยด้วย ถึงตอนนี้ใบหน้าที่เพิ่งถูกชมว่าสวยก็งองำ แต่ดูเหมือนความงามก็ไม่ได้ลดลง แต่มันส่งผลให้คนพี่ยิ้มขำ กับความยุง่ายยั่วขึ้นของคนน้อง พี่วียังจะมาเล่นแกล้งหนูดาอีก ถ้าไม่แกล้งหนูดาจะหายตื่นเต้นหรอ สิ่งที่พี่บอกสร้างความประหลาดใจให้น้องไม่น้อย พี่วีรู้ได้ยังไงคะว่าหนูดากำลังตื่นเต้น ก็มือสั่นขนาดนี้ บอกพร้อมกับกลั้นหัวเราะ พลางยกมือน้องที่ตนกุมไว้ให้น้องดู ซึ่งมันก็จริง แต่ที่ดาริกาสงสัยคือพี่วีปล่อยเอวเธอไปจับมือตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วพี่ก็ได้ยินเสียงหัวใจหนูดาเต้นแรงมาก โดยเฉพาะตอนที่พี่มาใกล้ๆ แล้วก็ลุกแบบนี้ คำว่าแบบนี้คือการโน้มตัวลงไปจูบน้องอย่างที่เคยทำ ส่งผลให้อีกฝ่ายขยับออก แต่ดูท่าจะถอยไม่ได้เมื่อหลังชนผนัง หมดทางหนี ใบหน้าพี่โน้มลงมาใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่น ความตกใจทำให้ออกแรงผลักอกกว้างนั้นสุดแรง ดูเหมือนจะไม่ได้ผล ความตกใจทำให้หลับตาลงพร้อมเบี่ยงหน้าหลบ พี่วี ก่อนจะทันได้เอ่ยคำขอให้พี่หยุดคุกคาม ผิวแก้มนวลรับรู้ถึงรอยจูบจากริมฝีปากร้อนเผา แล้วดูท่าพี่จะไม่หยุดเท่านั้น พี่วีอย่านะ ดูเหมือนคำห้ามจะไม่ได้ผล เพราะคนพี่ดูจะสนุกที่จะได้ไล่ต้อนน้องให้กลัว เฮ้ย เสียงทักที่ดังมาจากหน้าประตูเหมือนระฆังที่มาช่วยชีวิตดาริกาไว้ได้ ทำอะไร ใจเย็นๆ ส่งตัวน่ะคืนนี้ ถึงตอนนี้ดาริกาก็ได้ช่องทางนี้ เธอรีบตรงไปหาธาดาคล้องแขนพี่ไว้อย่างต้องการหาคนช่วย ในขณะที่ตัวต้นเรื่องยังคงยิ้มไม่ได้รู้สึกผิดใดๆ แม้กระทั่งตอนที่ธาดาทำท่าชี้หน้าตำหนิ ก่อนจะบอกให้พาน้องเข้าพิธีผู้ใหญ่รออยู่ รีบพาน้องตามมาล่ะ เอ็ดเพื่อนก่อนจะหันมาทางน้องสาว พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ ไปกับพี่วีนะ บอกแล้วก็ชิ่งไปเสียอย่างนั้น ปล่อยให้ดาริกายืนโก้อยู่ตรงนั้น ป่ะ ไปทำพิธีให้เสร็จจะได้ส่งตัว คนพี่ไม่วายหยอก แต่เมื่อเห็นน้องตื่นกลัว จึงถอนหายใจ เปลี่ยนท่าทีเดินเข้ามาใกล้ วางสีหน้าขรึมขึ้น หนูดา ไม่เป็นไรหรอก ใจเย็นๆ พี่ไม่แกล้งแล้ว พี่สัญญา เอื้อมมือลูบผมน้อง ใช้สัมผัสอย่างที่พี่คนเดิมเคยใช้ในการปลอบเด็กหญิงดาริกา นั่นทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจขึ้น ตื่นกลัวน้อยลง แล้วจึงได้จูงมือน้องเข้าสู่พิธีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการมั่น สวมแหวน รดน้ำสัง และจบลงด้วยการส่งตัวเข้าหอ ซึ่งจะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันเดียวกันนี้ เจ้าบ่าวนั้นอาจจะเฝ้ารอช่วงเวลาสุดท้ายถ้าข้ามพิธีอื่นไปได้ก็คงดี ทว่าเจ้าสาวดูจะคิดต่าง ดาริกาอยากให้เวลาเหมือนหยุดลงแค่ตรงนี้ หยุดตรงที่พี่กุมมือเธอไว้ แล้วพาจูงเข้าสู่พิธี ที่มีแม่ของเธอเฝ้ามอง ด้วยรอยยิ้มมีความสุข แล้วนั่นก็ทำให้ดาริกาผ่อนคลายและยิ้มออกมาได้ มากันแล้วมากันแล้ว เจ้าบ่าวพาน้องมาแล้ว นั่งตรงนี้กันเลย คู่บ่าวสาวนั่งอยู่ท่ามกลางแขกเหรื่อที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน ประธานในพิธีเป็นคนใหญ่คนโตที่อารีเคารพนับถือ เปรียบเสมือนครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็ให้ความเอ็นดูดาริกามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ญาติสนิททั้งสองฝ่ายเข้าร่วม ฝ่ายเจ้าสาวมีทั้งบิดาและมารดา รวมถึงคุณหญิงอัมพรและแพรวพราวน้องสาวต่างมารดา ซึ่งดูเหมือนก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ เพราะเธอเอาแต่ก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์ของตัวเอง จึงพอเดาได้ว่าคงถูกย่าบังคับให้มาด้วย ครอบครัวของเจ้าบ่าวมีบิดาและญาติผู้ใหญ่อีกหลายคน แต่ก็ไม่มีทางฝ่ายมารดามาสักราย ซึ่งนั่นก็ไม่ได้แปลก ดาริกาอาจผิดหวัง แต่ก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเวลานี้เธอมีสิ่งที่ต้องให้คิดอีกมากมาย แม้จะมีการเตรียมใจถึงสามเดือน แต่สุดท้ายเมื่อถึงวันวิวาห์เจ้าสาววัยเยาว์ก็ยังคงเหมือนคนไม่พร้อม ยังคงมีอาการเจ้าสาวที่หวาดกลัวสายฝน กลัวการตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน แถมยังมีเจ้าบ่าวที่ช่างเหยาช่างแหย่ มันยิ่งทำให้ต้องกังวล กลัวว่าจะทำอะไรเปิ่นๆออกมา ให้ต้องขายหน้า ทั้งที่ความจริงแทบจะไม่มีใครที่มองเธออย่างนั้น ทุกคนต่างชื่นชม เมื่อวันนี้หนูดาของพวกเขาเติบใหญ่ จนพร้อมจะเป็นเจ้าสาวได้แล้ว หนูดากราบพี่เขาสิลูก เมื่อประธานในพิธีให้สัญญาณ ดาริกาพนมมือขึ้นกราบวีรภพครั้งหนึ่ง ซึ่งชายหนุ่มก็รับมือน้องไว้ เพื่อสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย ก่อนที่น้องจะไหว้ขอบคุณอีกครั้ง คนพี่รับไหว้ จากนั้นก็มีเสียงปรบมือดังขึ้น และมีเสียงใครสักคนบอกว่า จูบ จูบ จูบเลย ตามมาด้วยเสียงเชียร์มากมาย ทุกคนต่างยิ้มแย้มหัวเราะมีความสุข คุณอารีอนุญาตไหมครับ พ่อเจ้าบ่าวเป็นฝ่ายขออนุญาต ดาริกามองแม่ส่ายหน้า แต่แม่กลับตอบ ไปอย่างเสียงดังฟังชัดว่า อนุญาตค่ะ เสียงคนเชียร์เฮลั่น เจ้าบ่าวยิ้มกว้าง พลางยกมือขึ้นไหว้แม่เจ้าสาว แล้วคุณวิโรจน์ล่ะครับ คนพ่อก็พยักหน้าให้ ทำเป็นมองไม่เห็นสายตาขอร้องของลูก แล้วคุณหญิงอัมพรล่ะครับ อนุญาตนะครับ คุณหญิงนั้นไม่ชอบวีรภพอยู่แล้ว หล่อนกำลังถูกหยิบยื่นโอกาสให้ และตั้งใจว่าจะฉีกหน้าเจ้าบ่าว แล้วรู้ว่าหลานสาวคงอายและไม่อยากโดนจูบต่อหน้าคนอื่น กะว่าจะปฏิเสธไป แต่ดูจะช้าไปเมื่อวีรภพอาศัยจังหวะที่ดาริกาเผลอมองทางอื่น ขโมยจูบเธอ เป็นเพียงการใช้ริมฝีปากแตะเบาๆ แต่ทำเอาน้องแทบสะดุ้ง เสียงเชียร์ยังไม่จบเท่านั้น มีเสียงนำเอาอีก เอาอีก ดาริกาอายจนอยากจะหายไปจากตรงนี้ แต่ก็ทำไม่ได้ ยิ่งเห็นรอยยิ้มเย้าของวีรภพก็ยิ่งหน้าร้อนเผา ทุกคนยังคงเชียร์ให้เธอโดนจูบอีก เห็นชัดว่าหนึ่งในนั้น ก็มีกิ่งแก้วเพื่อนเจ้าสาวของเธอด้วย พอก่อนพอก่อนดีกว่าครับ เป็นพ่อเจ้าบ่าวที่ช่วยให้ดาริกาหายใจคล่องขึ้น พิธียังไม่จบ มาต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเสียฤกษ์ ถึงตอนนี้ดาริกาก็ถอนหายใจ แต่ในช่วงที่ขยับจะลุก วีรภพก็เข้ามาใกล้กระซิบ อย่าเพิ่งถอนหายใจ งานยังไม่จบ อย่าเพิ่งคิดว่าจะโดนขโมยจูบแค่นี้ ดาริกาเผลอค้อนพี่ให้ ส่งผลให้อีกฝ่ายยิ้มกว้าง อาการที่คนพี่หยอกน้องอยู่ในสายตาของอาลี แม้เหนื่อยกับการที่ต้องเข้าร่วมพิธียาวนานในวันนี้ แต่คนเป็นแม่ก็มีความสุข ก่อนหน้านี้ไม่มั่นใจนักว่าวีรภพจะรักลูกสาวของเธอ แต่เมื่อเห็นท่าทีของชายหนุ่มก็สบายใจได้แล้วว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่จะมีคนอื่นในใจ เวลานี้อาจไม่มั่นใจว่า เขาแสดงออกกับลูกสาวคือความรัก แต่แค่นี้ก็เกินพอแล้วสำหรับคนที่เพิ่งมาพบกันได้ไม่กี่เดือน เธอเชื่อว่าสักวันผู้ชายคนนี้จะรักลูกสาวของเธอได้อย่างหมดหัวใจ เพราะลูกสาวของแม่น่ารัก มีดีและมีค่าพอจะให้รัก แม่เหนื่อยไหมคะ เสียงลูกสาวเรียกสายตาแม่ให้หันมามอง ถ้าแม่ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะคะ หนูดาไม่อยากให้แม่เหนื่อย ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่รอรดน้ำสังให้ลูก แม่ยังไหว ลุงหมอเทพก็อยู่ด้วย ถ้าแม่ไม่ไหวลุงหมอก็คงให้แม่กลับโรงพยาบาลแล้วละจ้า ดาริกาหันไปมองคนที่เอ่ยถึง จริงเหรอคะลุงหมอ จริงสิจ๊ะ ลุงหมอช่วยอาลีโกหก เพราะรู้ว่านี่คือวันสำคัญที่คนป่วยอยากอยู่ร่วม ต่อให้หลังจบงานสำคัญนี้ เธอจะต้องลาโลกนี้ไป ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายสักนิด พิธีรดน้ำสังจะเริ่มแล้ว ลุงว่าหนูดาไปเถอะจ้ะ ลุงดูแม่ให้ เป็นอีกครั้งที่วีรภพเดินมาจูงมือน้องเข้าพิธี มันเป็นภาพแสนน่ารักที่ทำให้ญาติผู้ใหญ่คลายใจ ในขณะที่สาวน้อยใหญ่ต่างปลื้มและอิจฉาเจ้าสาว แม้แต่แพรวๆที่ก่อนหน้านี้ให้ความสนใจแต่โทรศัพท์ก็ยังรู้สึกขุ่นใจ ถ้าไม่ติดที่ได้ยินคุณหญิงอัมพรเป่าหูมาว่าวีรภพเป็นพวกเกาะผู้หญิงกิน แถมหยิ่งจองหอง เพราะกำลังจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร เด็กสาวคงยิ่งรู้สึกอิจฉาพี่สาวต่างมารดาคนนี้ แต่เท่านี้ก็ทำให้เธอถึงกับทนดูภาพการรดน้ำสังไม่ไหว แยกตัวออกไปทำเป็นจะเข้าห้องน้ำ เชอะ ก็แค่หล่อดูดี เธอเอ่ยถึงเจ้าบ่าว ส่วนแกนางดา แกก็ยังโง่ไม่เปลี่ยน อีกไม่นานคงโดนสูบหมดตัว แล้วก็โดนเขี่ยทิ้งเหมือนหมา หญิงโง่ สบถอย่างหัวเสียเพราะคิดว่าจะไม่มีใครได้ยิน คำพูดและความคิดที่โคคุณหญิงอัมพรมาไม่ผิด โง่อย่างแก ใครอยากจะได้เอาไปทำพัน มีลูกก็ได้โง่กันพอดี ถ้าแม่แกไม่รวยใครจะเอาแกนางดา คำพูดที่ไม่คิดว่าใครจะได้ยิน แต่กิ่งแก้วก็บังเอิญมาได้ยินเข้า หญิงสาวส่ายหน้าละอาความคิด น่ารังเกียจนั้น ย่าเลี้ยงมาแน่ๆ นางร้ายในละครชัดๆ อารีซึ่งมีธาดาช่วยประคอง หยดน้ำพระพุทธมนต์ไหลผ่านมือวีรภพ ซึ่งก้มตัวลงรับคำอวยพร วันนี้นะอารีก็คงเป็นแม่ของวีได้แล้วนะลูก แม่ขออวยพรให้วีเจอสิ่งที่ดีๆ ให้สมกับความดีที่วีทำให้แม่หมดห่วง แม่ฝากน้องด้วย หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้น้องนะลูก น้องยังเด็ก มีอะไรก็บอกก็สอนน้อง ชีวิตหนูดา แม่ฝากไว้กับวีแล้วนะลูก ดูแลแก้วตาดวงใจแม่ดวงนี้ให้แม่ด้วยนะ ครับ ตอบรับสั้นๆ แต่หนักแน่นมั่นคง หนูดา ลูก เพียงแค่แม่เดินเข้ามาตรงหน้า ดาริกาก็น้ำตาไหล สะอื้นแรงจนมือที่พนมรับน้ำพระพุทธมนต์สั่นเทา แต่เฝ้ารอคำอวยพรจากแม่ แม่ขอให้ชีวิตคู่ของหนูดาพบแต่ความสุข แม่ยกหนูให้พี่วีแล้วนะลูก ต่อไปนี้หนูดาอย่าดื้อ อย่างงอแงกับพี่วีนะ อย่าเอาแต่เงียบอย่างที่เคยทำ พี่วีไม่ใช่คนที่จะรู้ใจหนูทุกเรื่องเหมือนแม่ มีอะไรหนูต้องพูดกับพี่วีรู้ไหมจ๊ะ ค่ะแม่ ดาริกาล้มลงจรดมือที่น้ำพระพุทธมนต์จากคำอวยพรของแม่มาใส่ที่หน้าผาก ก่อนจะรับคำอวยพรอีกมากมาย ล้วนเป็นคำอวยพรที่ทำให้ใจเชื่อมั่นว่า ชีวิตคู่ของเธอนับจากนี้คงพบเจอแต่เรื่องดีๆ มันทำให้เผลอไผลไปจนเกือบลืมไปว่า การแต่งงานมีเพียงเธอเท่านั้นที่รักพี่อยู่ข้างเดียว ส่วนตัวพี่ทำไปเพราะคำสัญญาที่เคยไว้ให้ไว้กับแม่ของเธอ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความรัก แต่กระนั้น งานแต่งงานครั้งนี้ก็ได้ดำเนินขึ้น และดำเนินไปจน เมื่อพิธีรดน้ำสังจบลงด้วยดี พิธีต่างๆผ่านพ้นไปอย่างสมบูรณ์แบบ กระทั่งถึงฤกษ์ส่งตัว อาลีพาลูกสาวไปที่คอนโดของวีรภพ ซึ่งจัดขึ้นเป็นเรือนหอของคู่บ่าวสาว ซึ่งคู่สามีภรรยาที่อาลีเคารพนับถือ มีชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นอยู่กันไปจนแก่เฒ่า มาช่วยกันปูที่นอนเรือนหอให้เพื่อเป็นความสิริมงคล ซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี กระทั่งจบพิธี ถึงเวลาที่ต้องปล่อยให้คู่บ่าวสาวได้อยู่ลำพัง หลังประตูห้องถูกปิดลง ฝ่ายเจ้าสาวที่นั่งอยู่บนเตียง ก็ยังมองไปที่ประตูราวกับว่าอยากตามออกไปด้วย ไม่ใช่เพราะกลัวเสียฤกษ์หรืออย่างไร แต่เพราะขอแล้วแต่แม่และคนอื่นไม่ให้ไปแถมดุว่า คืนส่งตัวต้องอยู่ในห้องหอ จะอ้างว่าอยากไปเฝ้าแม่ไม่ได้ นั่นทำให้เจ้าบ่าวนึกขำปนเอ็นดู แม้เข้าใจว่าน้องคงกำลังวางตัวไม่ถูก นึกสงสาร แต่นั่นก็ทำให้ยิ่งอยากจะแกล้ง โดยไม่รู้ว่า เขาได้เสพติดการแกล้งน้องเข้าให้แล้ว เพียงแค่พี่นั่งลงข้างๆ เตียงยวบลง คนน้องก็เผลอจะขยับออกห่าง แต่ถูกรั้งตัวไว้ เป็นสัมผัสเพียงแผ่วเบาที่ต้นแขน ทั้งสองข้าง เพื่อกึ่งประคองกึ่งบังคับให้น้องเงยหน้าขึ้นมาสบตา ซึ่งแม้ต้องใช้เวลาพักใหญ่ แต่สุดท้ายน้องก็ยอมเงยหน้าขึ้นมอง พร้อมจะฟังสิ่งที่คนพี่จะบอก แต่เมื่อเวลาผ่านไป พี่ก็ยังไม่พูดอะไร นอกจากมองตาเธอ มองด้วยแววตาที่ต่างไปจากทุกครั้ง ความด้อยประสบการณ์เรื่องความรัก ไม่เคยได้สบตาหนุ่มไหน ทำให้เจ้าสาวมือใหม่ ตีความไม่ออก บอกไม่ถูกว่ามันคือแววตาของผู้ชายคนหนึ่ง ที่มองผู้หญิงที่เขาพึงพอใจ และมีความรู้สึกที่อยากทำมากกว่าการจ้องมอง อยากขยับเข้าใกล้ อยากสัมผัสเรือนผม ยาวสลวยนั้น ผิวแก้มนวล ริมฝีปากบางที่เผยอขึ้นอย่างยั่วยวน เมื่อเจ้าตัวเผลอสบตาพี่ราวกับถูกสะกดให้ต้องอยู่นิ่ง เวลาเหมือนช้าลง ในขณะที่ใจดวงน้อยเต้นระรัวเร็ว รับรู้ได้ถึงอุ้งมืออุ่นที่ลูบไล้เรือนผม ผิวแก้ม แล้วปลายนิ้วไล่มาที่ริมฝีปากเธอ ในขณะที่แววตาคมยังคงจับจ้องมองสบตา ดวงตาที่โน้มเข้ามาใกล้ ใกล้มากขึ้น จนต้องหลับตาลงอย่างตกใจ แล้วก็ยิ่งตกใจมากขึ้น เมื่อเพิ่งรู้ว่าเวลานี้ เธอถูกดึงเข้าไปจูบ จูบที่รุกล้ำล่วงเกินกว่าที่เคยถูกสัมผัส การสัมผัสที่ไม่คุ้นเคยเรียกสติและเรี่ยวแรงที่หายไปก่อนนี้ให้กลับมา คนน้องใช้แรงที่มีทั้งหมดผลักอกพี่ออก แต่ดูจะไม่ได้ผลเมื่อเอวกิ่วถูกกอดเข้าด้วยสองแขนแข็งแรง แขนของผู้ชาย ที่มีความต้องการจะครอบครองเจ้าสาวแสนสวยที่เขามีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวเธอ เชื่อและมั่นใจว่ามันคือสิ่งที่พึงได้ โดยลืมไปว่าคนในอ้อมแขนนั้นไม่พร้อมและหวาดกลัว กระทั่งสัมผัสได้ว่าร่างบอบบางในอ้อมแขนสั่นเทิม การลุกที่ทำให้น้องคิดว่ากำลังถูกคุกคามนั้นต้องหยุดลง แม้อาลัยอาวรณ์ความหอมหวาน ที่เพิ่งได้ลิ้มรส หนูดา อาการตัวสั่นด้วยความกลัวนั้นยิ่งทวีมากขึ้น พร้อมอาการถอนสะอื้น หยาดน้ำตาเปิดสองแก้มน้องที่พยายามจะพูดจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ยังคงพูดไม่ได้ เมื่อความกลัวจู่โจมเธอ แต่ก็พยายามยกมือไหว้ ดวงตาคลอหยาดน้ำใสสะท้อนแววอ้อนวอน ราวกับว่าเห็นพี่ที่อยู่ตรงหน้าคือตัวอันตราย หนูดา หนูดากลัว อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ หนูดากลัว ถึงตอนนี้วีรภพก็เข้าใจแล้วว่าตัวเองทำอะไรพลาดลงไป เข้าใจร้อนเกินไป จนทำให้น้องเป็นอย่างนี้ นึกโทษตัวเอง ดึงน้องเข้ามากอด กอดไว้เพียงเท่านั้น พร้อมกับลูบศีรษะปลอบโยนเหมือนกับที่เคยใช้ปลอบหนูดา เวลาที่เธอกลัวและต้องการที่พึ่งพา ดากลัว อย่าแกล้งหนูดาแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ เธอพร่ำพูดเหมือนเพ้อพยายามจะผลักอกพี่ออก แต่ก็สู้แรงไม่ไหว เมื่อสู้ไม่ได้จึงหันมาขอร้องอ้อนวอน หนูดากลัว อย่าทำอย่างนี้ เสียงอ้อนวอนนั้นยังคลอเสียงสะอื้นฮัก ราวกับจะขาดใจตายด้วยความกลัวที่เจ้ามือรับไม่ไหว พี่เข้าใจแล้ว พี่เข้าใจ วีรภพกระซิบคำปลอบเบาๆ แต่กระชับอ้อมแขนขึ้นราวกับจะบอกน้องว่านี่คือคำพูดจากหัวใจ ซึ่งอยู่ข้างในของอกอุ่นที่น้องซบหน้าอยู่นั้น พี่ไม่ทำแล้ว ไม่ทำให้หนูดากลัวแล้ว พี่สัญญา